สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงธนบัตร ชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นธนบัตรที่ นานพอสมควรนะครับ เป็นธนบัตรแบบ 1 บาทนะครับ ชนิดราคา 1 บาทนะครับ ก็ มีเพื่อนๆสอบถามมา หลายคนหลายท่านพอสมควรนะครับว่าผมรับซื้อไหมนะครับ ก็คือผมรับซื้ออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเก่าใหม่นะครับ สภาพแบบที่ผมนำให้ชมอยู่นี้ผมก็รับซื้อนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือธนบัตรชนิดราคา 1 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านหน้าของธนบัตรก็จะมีแบบนี้นะครับ ผมนำให้ชมอยู่ 2 ฉบับนะครับ แต่สภาพเก่ามากเลยนะครับ ทางด้านหลังของธนบัตรก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ผมรับซื้ออยู่นะครับ ใครมีก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ ช่องทางการติดต่อเป็น ID Line นะครับ ผมให้ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ แต่ว่า ในส่วนเรื่องของราคานั้นผมยังไม่ระบุนะครับ เพราะว่า ราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูสภาพธนบัตรก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวเลขของธนบัตรประกอบกับลายเซ็นด้วยนะครับ จะเป็นองค์ประกอบในการประเมินราคานะครับ ราคาจะไม่คงที่นะครับ เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆมีก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ จะสภาพใหม่สภาพเก่าผมก็รับซื้อ นะครับ แต่ว่าผมต้องดูธนบัตรก่อนนะครับว่าธนบัตรที่ท่านส่งมานั้น ราคา สมควรจะให้ใบละเท่าไหร่นะครับ ราคาที่ผมให้เป็นราคาที่ยุติธรรมนะครับ เป็นราคาตามท้องตลาดที่ซื้อขายกันนะครับ หากผมเสนอราคาให้แล้ว ถ้าเพื่อนๆพึงพอใจกับราคาที่ผมเสนอให้ และก็ยินดีจะแบ่งปันผมก็ยินดีจะรับซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าไม่พึงพอใจจะเก็บไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ในคลิปนี้เป็นแบงค์1 บาทนะครับ ก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เป็น ID Line นะครับ ผมก็ให้ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ เก่าๆแบบนี้ผมก็รับนะครับ แต่ว่าผมจะบอกราคาไปเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ต้องขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันนะครับ ถ้าพูดคุยกันถือคออาจจะให้ราคาพิเศษ ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าธนบัตรมีความงดงามตัวเลขสวยเป็นลายเซ็นที่ไม่ค่อยได้พบเจอแบบนี้ ราคาก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเก่าๆแบบนี้ก็รับเหมือนเดิมนะครับ หากใครมีเยอะอยากจะแบ่งปันผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ ก็อย่าลืมส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ ช่องทางการติดต่อเป็น ID Line นะครับ ผมให้ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ ในคลิปนี้เป็นธนบัตรชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ หรือว่าธนบัตรแบบที่ 9 นะครับ หรือว่าธนบัตรรุ่นโทมัสนะครับ ตามที่คุ้นเคยกัน ที่เรียกกันนะครับหากใครมีก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ